พี่น้องแม่แพรวแล้วก็โพสต์สุขสันต์วันเกิด น้องนาริตะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ลูกแม่น้องนาริตะห้าขวบเต็ม สิบเก้า ตุลาคม หกแปด รักสุดหัวใจ หนูและน้องเกียวคือดวงใจกำลังใจ ที่ทำให้แม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไป ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาทำไมแม่ถึงผ่านได้ทนได้ เพราะหนูและน้องล้วนๆ แม่จะอยู่คอยดูหนูเต็มเติบโต อย่างสง่างาม จะคอยดูแลหนูให้ดีที่สุด เท่าที่แม่คนนี้จะทำได้จำไว้นะคะ คนดีแม่รักหนูที่สุด Happy Birthday to นาริตะ พี่น้อง Happy Birthday น้องนาริตะเด้อ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือ สุดยอดค่ะพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามา Happy Birthday น้องนาริตะยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ Happy Birthday น้องนาริตะมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ คนสวย สู้ๆเด้อนางฟ้า หนูน้อยนาริตะ คนสวย น่ารักมาก ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ น้องนาริตะ หนูเป็นเด็กดีของแม่แพรว ป้าลุงตาเป็นที่รักน้องแบบนี้อบอุ่น น่ารักที่สุดเลย เฮงๆปังๆรวยๆร้อยล้านพันล้านนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ น้องนาริตะคนสวย ขอให้มีความสุขมากๆ เป็นเด็กดี น้องนาริตะมีความสุขมากๆนะคะ เป็นเด็กดีของแม่แพรวและป่าปีนะคะ คนสวยสุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องนาริตะ ขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้หนูเจริญเติบโตเป็นเด็กดีที่รักเป็นครอบรักของครอบครัวทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห้าปีแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะคะ นาริตะคนเก่ง ยายเทพคือสินั่งยิ้มเบิ่งหลานสาวแบบมีความสุขเนาะจ้า เป็นตาหักคักพี่น้อง น้องนาริตะใหญ่เร็วคักพี่น้องจ้าเป็นสาวแล้ว ห้าขวบแล้ว เวลาแป๊บๆเห็นตั้งแต่อยู่ในท้อง สุขสันต์วันเกิดด้วยจ้า มีความสุขมากๆนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไป เป็นกำลังใจให้แม่แพ้วด้วยจ้า สู้ๆนะคะ